ว้า
ว้าวเยิ้มเยิ้ม
ว เดี๋ยวไก่ห่อเจ็ดร้อยเธอเป็นยังไงบ้างธุรกิจ
ก็หมดแล้วอะเธอ
จริงไหม
ใช่คนนครรวยเพฉันบอกแล้ว
ว้ายแต่ว่าฉันกินไก่ทอดกินอะไรจนเอือแล้วฉันอยากกินของหวานมีอะไรให้ฉันกินบ้าง
ของหวานเนาะ
ของหวานแบบเป็นผลไม้แบบมีซอสอะไรแบบนี้
ร้านไหนไปไม่ได้ต้องเป็นกล้วยปิ้งแช่ชำแช่ร้านนู้นเลย
ตรงความนี่หรอ
ใช่ฉันไปกินมาแล้วเมื่อคืน
จริงไหม
จริงร้อยหมากฉันมากับปลาไว้แหละคืนปลาไว้เอารถบานไปกันนะกินร้อย
อ่ะไป อีป้าไหวที่แก่ๆหน่อย
เออที่ว่าแบบนั้นญาติญาตินั้น
แล้ว
สวัสดีค่ะ วะ
แล้วเจอป้าไหวกินแล้ว กล้วยไม่ติดควันปลอมแก
ไม่ควันคอมันติดกล้วย
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
เป็นมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนลำไยข้าวโพดลูกตาลเผือกแล้วก็ลูกชีสดั้งเดิมแล้วก็อะโวคาโด
รอบย่ำอยากกินอะไรมึงมึงนั่งอย่างฉันนั่งอย่าง
ฉันอยากกิน สตรอเบอรี่
ไม่มีฉัน
เออฉันเอาน้ำมะพร้าว
มะพร้าวอ่อนกัน
มะพร้าวอ่อนกับลำไยว้า
ว้าวเยิ้มเยิ้ม
ว แม่ค้ายิ้มยิ้มน้ำลายย้อยลงไป
อืม ก่อนน้ำลายแม่คล้ายย้อยน้ำลายมึงนั่นแหละกูเห็นทำท่าอยู่กัน ปากยานหมดแล้ว
บูลลี่ควายนี้
ไม่ได้บูลลี่พูดของจริงเธอของฉันไม่ต้องแล้วก็ได้ฉันกินกับเธอได้ไหมอะ ทำไม
ตัวตัวสั่นไง
อ๋อ
อดอาหาร
อร่อยไหม ที่สุดฉันบอกแล้วเพราะฉันเพิ่งกินมาเมื่อคืน
คือ เหลืองเหลืองเนี่ยมันหอมเนย มันเอากินโรตีอะนะ มันเอากินโรตีแล้วก็มันออกรสกล้วยแล้วก็ออกมันนี่มีเนื้อมะพร้าวแบบนี้ อืมทุกคนใครมางานทุ่งท่าลาดนครศรีธรรมราชนะจ๊ะฝากร้านนี้ไว้ด้วย
กล้วยปิ้งเฉยฉ่ำแฉะอยู่ที่งานสารทเดือนสิบที่ทุ่งทราชนะครับเริ่มขายกันแล้วตอนนี้ถ้ามาช้าอดนะจ๊ะร้านนี้ของเขาหมดไวมากจ้า
ใช่แล้วก็จะบอกว่าอยู่เยื้องๆกับร้านบังลันสุภชัยเลยนะจ๊ะ
อร่อยมากมากันเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงที่หกกันยายน